สวัสดีค่ะทุกคน แม่น้องพีค วันนี้ได้มาเยี่ยมชมสวนเหล่าซือ งามบ่ค่ะ ผักหยังนี่ ผักสลัด ปลูกในกล่องโฟม โอ้ย เกษตรเพิ่นเฮ็ดดีแฮงค่ะทุกคน ทำดีมากเลยค่ะ ผักปลอดสารนะคะทุกคน สีเขียวกับสีม่วงอย่างงาม มามุมนี้เพิ่นก็มี เบิ่งพี่น้อง ต้นสตรอเบอรี่ อ๋อ ใส่ใจเนาะค่ะ การปลูกต้นไม้นี่ เพิ่นดูแลดีขนาดเลยค่ะ ต้นไม้ก็สวยค่ะ มีต้นพุทราเนาะค่ะ เป็นเบี้ยอยู่ มี เอามุมนี้ค่ะทุกคน มีกะหล่ำด้วยค่ะ มีกะหล่ำปลูกใส่กระถางค่ะ งามเนาะค่ะ ตรงนี้เป็นกะหล่ำแล้วเพิ่นก็ตรงกลางเพิ่นก็เป็นอิหยังทุกคน ผักบุ้งนั่นเองนะคะ มีผักบุ้ง ผักบุ้งตรงกลาง แล้วรอบขอบแปลงผักบุ้งมีมะเขือด้วยค่ะทุกคน เป็นลูกแล้วค่ะ เป็นผลแล้ว มีบักเขือ มีมะเขือเนาะ ภาษาอีสานก็จะบักเขือนะคะ ข้างๆ เพิ่นก็ยังมีราวข้างบักถั่วนำด้วยค่ะทุกคน ข้างบักถั่ว มาอีกมุมค่ะ กะหล่ำสีม่วงเนาะค่ะเนาะ กะหล่ำสีม่วง แล้วก็จะมีมะเขือเทศค่ะทุกคน มีมะเขือเทศ เป็นปลูก โอ้ คือหน่วยงามแท้ พันธุ์หยังเนาะค่ะ แม่น้องพีคบ่ค่อยฮู้ชื่อพันธุ์ แต่น่าจะชื่อเป็นพันธุ์ที่นำเข้าอยู่ดอกค่ะ หน่วยแนวนี้แม่น้องพีคบ่เคยเห็น เจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่ค่ะ คนเบิ่งติล่ะค่ะ แม่น้องพีคจะพามาเบิ่งนะคะ กะหล่ำสีม่วง มาช่องนี้เพิ่นก็ปลูกกะหล่ำคะผสมผสานนะคะ ทางนี้ก็มะเขือเทศอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่พันธุ์นี้สิเป็นหน่วยแหลมๆ แบบนี้ แม่น้องพีคบ่ทันเคยปลูก ทางนี้ก็เป็นผักบุ้งค่ะ ผสมผสาน ทางข้างในก็เป็นผักกาดเนาะค่ะ ผักคะน้าเนาะค่ะ บองข้างตรงต้นกล้วยเพิ่นก็จะมีผักคะน้านำค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ มื้อนี้นำคลิปเกษตรมาผสมผสานมาฝากทุกคนนะคะ การปลูกต้นไม้ได้กินทุกประเภทนะคะเนาะค่ะ ได้กินทุกอย่างเลยค่ะ เลยค่ะ บ่ต้องได้ไปย่างไปตลาดค่ะ ย่างเข้าสวนก็มีครบทุกอย่างเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณจ้า